ข้าเดาว่าพวกเขาทั้งห้าคงจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกกันว่ามนุษย์เชิด ถูกต้องแล้วล่ะ พวกเขาคือมนุษย์เชิด เอ๊ะ ทำไมสหายผู้ฝึกตนเย่จื้อถึงไม่ ชายผู้นี้ยังไม่ทันได้พูดจบ ผู้ส่งสารก็ได้พูดแทรกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว นิกายซากศพไม่ทำตามกฎที่ว่าห้ามนำตราออกไปจากหุบเขาเฉิงมิ่ง ฉะนั้นพวกเขาถูกตัดสิทธิ์ ถึงเขาจะไม่มาก็ไม่มีผล ครั้งนี้นิกายซากศพก็จะมีคนมามากพอที่จะสำเร็จการสิงสู่และฟื้นฟูวิชาการฝึกตนของพวกเขา นิกายหุบเขาอู่ฟงก็ไม่ได้เก็บตราไว้เช่นกัน จึงถูกตัดสิทธิ์ แต่พวกเขามอบตราให้กับอีกนิกายหนึ่ง ดังนั้นนิกายจึงได้รับอนุญาตให้มีตรา2ชิ้นได้ เพราะไม่มีกฎที่ระบุจำนวนตราที่ถือครองได้อยู่ มาเร็ว ค่ายกลเริ่มส่องแสงอีกแล้ว คำสาปที่ข้าวางไว้ใกล้เข้ามาแล้ว ทันใดนั้นเองท่านเถิงก็ได้สังเกตว่า เอ๊ะ เดี๋ยวสิ นั่นไม่ใช่หวางหลิน เจ้านิกายขอรับ พวกเขาตายหมดแล้ว มีชายผู้หนึ่งได้ออกมาจากประตูมิติแล้วร้องไห้ฟูมฟาย เหมือนเด็กน้อยไม่มีผิด ศิษย์พี่ หวังเผิงก็ด้วย ข้าอยู่ห่างออกไปก็เลยหนีมาได้ ข้า ชายผู้นั้นที่ร่ำไห้พูดยังไม่ทันจบ ก็ได้มีลำแสงพุ่งทะลุหน้าผากของเขาไป หากพวกเขาทั้งหมดตาย เจ้าก็ไม่น่าเป็นคนเดียวที่เหลือรอด ดูเหมือนว่าชายผิวคล้ำหัวโล้นผู้นี้อาจจะเป็นเจ้านิกายนะครับ เขาได้ฆ่าศิษย์ของตนที่เหลือรอดเพียงคนเดียว ศิษย์ของนิกายฉวนเต้ามานู่นแล้ว ในที่สุดพวกเขาก็กลับมา ทันใดนั้นเองผู้คนก็ได้ต่างพากันตกตะลึงเพราะว่าได้มีชายผู้หนึ่งย่างกลายเข้ามา ฮะ นั่นเขานี่ เขาคือคนที่ขโมยตราของพวกเราขอรับเจ้านิกาย เขาคือคนที่ฆ่าศิษย์พี่หนึ่งของเรา แถมยังเห็นเขาฆ่าศิษย์ทุกคนของนิกายหุบเขาอู่ฟงด้วย ชายผู้นั้นที่ย่างกลายเข้ามายังดินแดนแห่งนี้ก็คือหวางหลินนั่นเอง ในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังฟ้องเจ้าบอกนายกันอยู่นั้น ก็ได้มีเหมือนพลังปราณรูปมือขนาดยักษ์พุ่งตรงเข้าไปหาตัวเทียนจู พร้อมกับเสียงที่พูดขึ้นมาว่า หวางหลินข้าอยากเห็นนัก ว่าเจ้าจะหนีไปได้ยังไง แต่ทว่าการพุ่งกระโจนเมื่อกี้ไม่สามารถทำอะไรหวางหลินได้ เพราะหวางหลินนั้นมีวิชาเคลื่อนย้ายตัวแบบรวดเร็ว ท่านเถิงที่ได้ดูอยู่นั้นก็ได้กล่าวเอ่ยขึ้นมา วิชาเคลื่อนที่ ไอ้หนูนี่มันรู้วิชาเคลื่อนที่ชั่วพริบตาด้วยหรือเนี่ย เฮ้ย เหรียญตราทั้งหมดของหุบเขาอยู่ในมือของเขา อย่างน้อยๆเขาก็ต้องมี5ชิ้น ท่านผู้สงสารที่ได้ยืนดูอยู่นั้นก็ได้เอ่ยเบาๆ น่าสนใจ ตัดภาพมายังท่านเถิง ข้ามีความแค้นส่วนตัวกับคนผู้นั้น วันนี้ข้าจึงมาเพื่อฆ่าเขา แต่ข้าจะไม่นำสิ่งของใดๆของเขาไป หากใครคิดจะหยุดข้าก็อย่ามาโทษข้าก็แล้วกันที่จะเห็นเจ้าเป็นปรปักษ์เอาละในเมื่อไม่มีใครกล้าหยุดเขาข้าก็อยากจะเห็นเหลือเกินว่าเจ้าเถิงหัวหยวนเนี่ยจะฆ่าเขายังไงเหล่าฝูงชนนั้นได้ต่างพากันคาดเดาและประเมินสถานการณ์กันอย่างเมามัน ทำไมเถิงหัวหยวนถึงไม่โจมตีเขาล่ะชายหนุ่มคนเนี่ยน่าจะอยู่ในระดับแตกต้นเองเนี่ยยิ่งมองชายคนนี้ก็ยิ่งรู้สึกคุ้นเคยแฮะเสื้อผ้าเผ้าผมของชายหนุ่มขยับพลิ้วไหวด้วยเศษเสี้ยวของพลังวิญญาณที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของเขาเมื่ออากาศก้อนใหญ่เข้ากดดันจากฟากฟ้าเอ๊ะระดับฝึกตนของเจ้าหนุ่มกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าเทียนจูไม่รีรอที่จะระเบิดพลังขึ้นมาทันใดนั้นผลิวิญญาณขนาดหนึ่งฝ่าเท้าก็ปรากฏขึ้นบนหน้าผากของชายหนุ่มและมุดกลับเข้าไปในร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วภายหลังจากนั้นระดับฝึกตนของชายหนุ่มก็พุ่งพวยขึ้นอีกครั้งหนึ่งระดับฝึกตนของเขาทะลุสู่ผลิวิญญาณขั้นต้นและสุดท้ายจึงหยุดที่ผลิวิญญาณขั้นกลางไอ้หวางหลินไม่มีทางอยู่ในระดับผลิวิญญาณไปได้หรอกไม่งั้นจะเข้าไปในหุบเขาเฉิงมิ่งได้อย่างไรท่านเถิงได้เอ่ยขึ้นมาด้วยความกึ่งโมโหหากเขาระดับต่ำกว่าบ่มเพาะวิญญาณก็ไม่มีทางเข้าไปในค่ายกลจำกัดระดับได้นี่แต่ดูจากแรงกดดันของเขาแล้วเขาน่าจะเป็นผู้ฝึกตนระดับผลิวิญญาณขั้นกลาง ท่านผู้สงสารได้เอ่ยขึ้นมาเล็กน้อยเจ้าหนูจากตระกูลไหนกันที่เข้ามาเล่นในเขตดูแลของข้าเขามีหยกแก้วพันภาพลวงจากแคว้นฝึกตนระดับ5อยู่ด้วยคนที่หนุนเขาคงมีอำนาจไม่เบาขนาดในนครภาพลวงสมบัติพันภาพลวงเหล่านี้ก็ไม่ใช่ของหาง่ายข้าจำได้ว่าหยกแก้วพวกเนี่ยจัดแบ่งเป็น3ระดับตั้งแต่ผลิวิญญาณไปจนถึงแปลงวิญญาณยิ่งลูกประคำแข็งแกร่งเท่าใดคนที่ถือครองก็ยิ่งมีตำแหน่งสูงขึ้นทันใดนั้นเองเทียนจูก็ได้พูดเอ่ยขึ้นมาเจ้าริอาจสู้กับข้าหรือค่ายกลของหุบเขาเริ่มส่องแสงสว่างไสวอีกครั้งเมื่อชายหนุ่มอีกคนเดินออกมาและแฝงตัวเข้าไปรวมอยู่กับฝูงชนข้าไม่กลัวที่จะสู้เขาหรอกเขาอยู่แค่ระดับผลิวิญญาณขั้นต้นเองยังไงก็ตามดูจากวิชาที่เขาสำแดงเขาอาจจะอยู่ในขั้นกลางก็เป็นได้ข้าจะหุนหันไม่ได้ท่านเถิงได้กล่าวเอ่ยกับตัวเองในชั่วขณะนั้นเหล่าผู้คนก็ได้ต่างพากันตกใจเอ๊ะทำไมฟ้าถึงครึ้มอย่าบอกนะว่านี่เป็นฝีมือของไอ้หนูนั่นเหมือนกันไม่สิแรงกดดันอันมหาศาลนี่เหมือนกับเมื่อ3 เดือนก่อนเลยและทันใดนั้นเองก็ได้มีดวงตาขนาดยักษ์โผล่ขึ้นมาอยู่ต่อหน้าเทียนจูเทียนจูได้เอ่ยเอ้ยตกใจหมดเลยและทันใดนั้นเองก็ได้มีมือขนาดยักษ์แหวกท้องฟ้าออกมาพร้อมเสียงที่พูดขึ้นมาหลีกไป3 เดือนผ่านพ้นแล้วทางผ่านสู่สนามรบต่างถิ่นจะเปิดออกณบัดนี้ ทันใดนั้นเองท้องฟ้าก็มืดลงเนื่องจากแสงถูกวงกลมซึ่งเจ้ายักษ์วาดขึ้นดูดไปหมดตัวอักษรแปลกๆหลายๆตัวปรากฏขึ้นภายในวงกลมก่อนที่จะค่อยๆจางหายไปพลังวิญญาณทั้งหมดในแคว้นเจ้ามารวมตัวกันอย่างรวดเร็วที่วงกลมเมื่อพลังวิญญาณถูกวงกลมดูดเข้าไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งก็ปรากฏให้เห็นชั้นบางๆที่แสดงถึงดินแดนอันว่างเปล่าผู้คนต่างพากันตกใจ นั่นมันสนามรบต่างถิ่นนี่ ร่างกายที่แตกสลายจำนวนนับไม่ถ้วนเอ่ยสมบัติวิเศษเอ่ยวัตถุดิบต่างๆนานาที่ถูกทิ้งเอ่ยทั้งหมดต่างลอยเคว้งคว้างไปมาอย่างช้าๆอยู่อีกฟากของภาพเทียนจูได้เอ่ยความเปลี่ยนแปลงของท้องฟ้านั้นเหนือความคาดหมายของข้าดูท่าข้าคงต้องเปลี่ยนแผนเสียแล้วเทียนจูได้รวบรวมลมปราณแล้วเรียกมังกรออกมาแล้วสั่งให้มันโจมตีไปยังท่านเถิงท่านเถิงเอ่ยเขาเป็นผู้ฝึกตนระดับผลิวิญญาณขั้นกลางจริงๆด้วย ไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่มีทางที่จะปล่อยรังสีที่ทรงพลังขนาดนั้นออกมาได้หรอกแต่ทว่าท่านเถิงก็ไม่ยอมแพ้เขาได้ปล่อยอะไรบางอย่างออกไปด้วยเช่นกันไป พลังของทั้งคู่ได้เข้าปะทะกันอย่างโหดเหี้ยมท่านผู้ส่งสารที่ได้ยืนดูอยู่นั้นก็ได้เอ่ยนึกคิดขึ้นมาด้วยจำนวนวิญญาณในธงเพียง 30,000 ดวงมันยังไม่บรรลุระดับแรกของมันเลยด้วยซ้ำตัดภาพมายังชายผมแดงผู้หนึ่งสิ่งที่ท่านผู้ส่งสารพูดนั้นถูกต้องแล้วตอนที่ข้ายังอยู่ในสนามรบต่างถิ่นข้าได้เห็นธงวิญญาณที่มีวิญญาณมากกว่าล้านดวงอยู่ภายในพลังของมันนั้นน่ากลัวเหลือหลายส่วนนั่นเป็นธงแห่งแคว้นระดับ4ที่ยังไม่สำเร็จระดับแรกดีด้วยซ้ำนิกายเหล่าวิญญาณในแคว้นฝึกตนระดับ5ผีลู่มีธงวิญญาณเป็นสมบัติวิเศษประจำกายกล่าวกันว่าจำนวนวิญญาณภายในธงนั้นมีเกินกว่าพันล้านดวงซึ่งพวกเขาคอยเก็บรวบรวมมาเป็นระยะเวลาหลายพันปีวิญญาณว่ายหยวนอยู่กับเจ้ามังกรอย่างไร้แรงต้านทานราวกับไม่มีมังกรอยู่ตรงนั้นผุบโผล่จากซีกหนึ่งไปยังสู่อีกซีกหนึ่งของเจ้ามังกรทันใดนั้นเจ้ามังกรก็พุ่งผ่านฝูงวิญญาณตรงเข้าใส่เถิงห้วยหยวนเทียนจูได้ยืนมองด้วยความสะใจและแสยะยิ้มที่มุมปากน้อยนิดเจ้ามังกรส่งเสียงคำรามกึกก้องและกลืนเถิงหวยหยวนเข้าไปในคำเดียว เจ้ามังกรพุ่งเข้าใส่อย่างน่ากลัวเมื่อมันแตะร่างของเขาเจ้ามังกรก็อันตรธานหายไปโดยไม่เหลือร่องรอยท่านเถิงเริ่มรู้สึกตัวขึ้นอีกครั้งและได้กล่าวเอ่ยขึ้นมาว่าภาพลวงตางั้นเหรอพอทุกคนได้เห็นการต่อสู้เช่นนั้นก็ได้ต่างพากันพูดซุบซิบกันต่างๆนานาฮ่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 าน่าสนใจจริงๆนั่นมันภาพลวงตานี่ใช่นั่นภาพลวงตาน่าสนใจซะจริงๆตัดภาพมาที่ท่านเถิงที่กำลังรู้สึกอับอายทำให้ข้ากลัวขวัญกระเจิงด้วยภาพลวงตาต่อหน้าผู้ฝึกตนทุกคนในแคว้นเจ้าน้อยเจ้าหวางหลินข้าจะฆ่าครอบครัวของเจ้าทิ้งต่อหน้าเจ้าเนี่ยแหละหวางหลินไม่ได้สนคำขู่ของท่านเถิงแต่กลับยกกระบี่ล่องฟ้าขึ้นมาแล้วได้ปล่อยให้มันออกไปจู่โจมใส่ท่านเถิงจู่โจมน้อยไอ้หนอนโสโครกยังจะหลอกข้าเล่นอีกเหรอท่านเถิงได้พยายามพุ่งหลบแต่ทว่ากระบี่ล่องฟ้าก็ได้กลับเฉียดเขาไปอย่างหวุดหวิดไอ้บัดซบเอ้ย วันนี้ในอีก1 ปีข้างหน้าจะเป็นวันตายครบรอบ1 ปีของแก ท่านเถิงได้รวบรวมพลังปราณเพิ่มมากขึ้นก่อให้เกิดเป็นพลังปราณรูปร่างคล้ายๆรังไข่ห่อหุ้มตัวเขาไว้ แล้วก็ได้ปล่อยพลังปราณอันใหญ่โตมโหฬารนั้น พุ่งไปหาเทียนจู โดยเอ่ยขึ้นมาอย่างสะใจว่า ตายซะ ดูเหมือนว่าเจ้ายักษ์ตาเดียวที่ได้โผล่มากลางท้องฟ้านั้นก็ได้เฝ้ามองดูการต่อสู้ของทั้งคู่ด้วย โอ้โห เขาเริ่มสำแดงฤทธิเดชแล้วแฮะ ท่านผู้สงสารที่ได้ยืนดูก็ได้กล่าวเอ่ยขึ้นมาเช่นกัน น่าสนใจจริงๆ เจ้าหนูนี่มีทั้งหยกแก้ว พันภาพลวง และมหันไพลินของนิกายนรก แม้ว่ากระบี่ล่องฟ้าจะเป็นของลอกเลียน แต่ไม่ใช่ของกระจอกกระจอกและทรงพลังอยู่ดี ตัดภาพกลับมาที่การต่อสู้ ทว่าพลังปราณของท่านเถิงที่ได้พุ่งไปหาเทียนจูนั้น กลับไม่เป็นผลเพราะว่าได้มีน้ำแข็งพุ่งออกมาปกคลุมปราณของท่านเถิงไปหมด ทุกคนได้ต่างพากันตกใจ พลังบ้าอะไรวะเนี่ย ท้องฟ้าถูกแช่แข็งงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าท่านเถิงนั้นก็จะโดนแช่แข็งไปด้วยอยู่นิดหนึ่งนะครับ เฮ้อ ความเย็นแค่เนี่ยไม่ขนามือข้าหรอก พอท่านเถิงพูดจบเขาก็ได้ทำลายน้ำแข็งที่ปกคลุมตัวเขาแตกออกมา ทางผ่านไปสู่สนามรบต่างถิ่นจะเปิดโดยสมบูรณ์ในเร็วๆนี้แล้ว ตอนนี้แหละ ถึงเวลาใช้วิชาเคลื่อนย้ายที่ยังเหลืออีก2 หนแล้ว ทันใดนั้นเองเทียนจูก็เริ่มเคลื่อนย้ายเข้าไปประชิดตัวของท่านเถิง แต่นี่มันเป็นแค่ลูกเล่นของเทียนจูเท่านั้น เพราะทันทีที่ท่านเถิงกำลังจะหันไปข้างหลัง ตัวเทียนจูนั้นก็ได้แวบโผล่มาข้างหน้าแบบรวดเร็ว พร้อมกับถือถุงอะไรบางอย่างที่อยู่ในมือ ท่านเถิงได้เอ่ยตะโกนขึ้นมา นกต่องั้นเหรอ โปรดติดตามตอนต่อไป